วันนี้มีอะไรมาฝากครับ
อ่
อ่
อ้าว
า
านี่คือผลงานครับผมเป็น
อ่า
ขอช่วย
อัลบั้มนะครับ
อ่ะช่วยถือ
ถือได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ช่วยถืออันหนึ่ง
อธิบายหน่อยชื่ออัลบั้มว่าอะไรครับ
Dome Dream ครับ Dome Dream
ค่ะ
ดาวน์โหลดเบอร์อะไรครับ
ดอกจันหนึ่งสองสาม
ซื้อได้เลยนะครับเลขท้ายสอง
อ๋อ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
ตัวครั้งนี้ออกแน่นอน อย่าลืมไปซื้อกัน
ค่ะ
ครับผม
นะฮะเขาสนิทกับฮั่น
สนิทกันแบบไหน
คือตั้งแต่อยู่ในบ้านด้วยหรือว่าเวลามีงานก็จะมีงานด้วยกันบ่อยเหมือนกันครับก็ไปด้วยกันตลอด
อืม
ล่าสุดดีกว่า
อ่ะ
ล่าสุดครับผมมีงานคู่กับพี่ฮั่นก็คือไป ร่วมกัน แนะแนวเด็กๆจากนักอาใช่เป็นเด็กนักศึกษาอะไร
แนะแนว
เพื่อสังคม
เงี้ยครับ ถูกต้อง
โอ
แล้วยังไง้
แล้วก็พี่ฮั่นก็เป็นคนขับรถมารับ
อ๋ออ๋อเป็นสุภาพบุรุษขับรถมารับ
ใช่ เป็นแบบว่าเป็นพี่ก็ขับรถมารับแล้วก็นั่งรถไปด้วยกัน
เธอคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉัน
พี่โดมเสร็จยัง
ทุกวันที่ผ่านมาเจอแต่ความผิดหวังพลาดพลั้งทุกครั้ง
สวัสดีครับ
มึงไปถูกไหม
ไม่ถูก
เชี่ยแขนกูสั่น
ว่าจะโยนมันทิ้งเหลียวมองข้างกายยังไม่มีใครที่รักจริง ไม่รู้ว่าฟ้านั้นคิดอะไรไม่ส่งใครมา
ดูนะฮะเล่นนะโอ้โหโอ้โหอา แคนดี้วัดอะไรนะแคนดี้ใช่ไหม โอ้โหไม่ทำอะไรฮะโอ้โหดูนะฮะ โอ้โหสุดๆฮะ
แบมบี้แอบคล้ายสต็อปอ่ะ หมายถึงว่ามองผ่านๆนะ
ยิปโซเงี้ย
ทำไม
เฮ้ย
ทำไม
อืม อืม ไม่ทำอะไรเลยนะฮะ ใส่เต็ม ใส่เต็มใส่เต็ม ใส่เต็ม
นี่แฟนคลับรักแฟนคลับรัก
ใส่เต็มอ่ะ
พี่โดม
หลง เอาละครับหลงนะฮะ
เราตรงไป ตรงหรือเลี้ยวซ้าย
ตรงตรงครับ ตรงก่อน
ตรงก่อนนะฮะ
อ๋อคือเราเป็นคนถือแผนที่
ตรงก่อน ใช่ใช่ครับ
เป็นเนเป็นเน
คือต่างคนก็ต่างไม่รู้ไง
เลี้ยวซ้ายหรือไป
ว่าไปตรงไหน นี่ผมวิ่งลงไปถามครับพี่
ลงไปถามตำรวจให้นะฮะ
ตำรวจ ตำรวจผู้ช่วยเหลือประชาชน
ตำรวจ นะ ไป ถามเลยนะฮะ
ผ่านไฟแดงไปก่อน
ตำรวจต้องช่วยเหลือประชาชน
ตำรวจบอก
ไม่บอก ไม่บอก นี่ตายตำรวจใช้เลย
ตำรวจอย่างนี้
ท่านไม่ขำฮะ
ตำรวจบอกไม่บอก
ไม่บอกเลยฮะ
ใช่ครับ
เขาคงอยากจะเล่นกับคุณนะฮะ
พยายามเล่นกับฮั่นฮั่นไม่ขำด้วย
ท่านไม่ขำฮะ
เขาบิ้วเขาบิ้วอารมณ์ก่อน
เขินเลยนะฮะ
พอดีเออ แล้วเดี๋ยวเลี้ยวขวาจะเจอ อ่ะ ไม่ต้องต้องต้อง ตรงไปเจอ
ใช่นะฮะหาทาง เอา
ซ้ายขวาสุด
เอานี่ก็ขับซ้ายขวาซ้ายขวา
ไม่ต้อง
แต่ทำไมนะฮะข้างหลังบีบแต่ทำไม ก็ออกขวาแล้วก็ขวา ขวานี้ออกขวานี้แล้วอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน นี่
ขับรถไงเนี่ย
เอาละครับขับรถยังไงฮะ
ขับรถไงขับรถไง
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยขับรถอย่างเงี้ย จอดเลยจอดเลยเย็นดิ
โทษโทษครับโทษครับ
ขับรถอย่างเงี้ย จอดเลยจอดเลยเย็นดิ
โทษโทษครับโทษครับ
จอดเลยจอดเลยจอดเลยซ้ายเลย
ไปก่อน
จอดลงซ้ายเลย
พี่โทษครับ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ลงคุยเลย
เอาละครับมีเรื่องฮะมีเรื่องฮะ
จอดซ้ายเลยจอดซ้ายเลย
พี่ไปก่อนไปดิ
ไปเลย
เอาลงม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 าเคลียร์หน่อยดิ
เอาละครับ
ห้า
ท่านทำอะไรฮะ
อะไร ห้า
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ มีเรื่องฮะมีเรื่องฮะ
มีเรื่องหรอ
เอาละครับมีเรื่องฮะ
คุยดีๆนะเว้ย เฮ้ย
อย่าอย่าครับอย่าครับอย่าครับอะไร
มีเรื่อง
พี่
ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใจเย็นใจเย็นนี่ห้ามฮะโอ้โห
ไม่ได้ยังไม่ขับรถงี้
พอดีพอดีเมื่อกี้กำลังหาทางอยู่ โทษครับโทษพอดี จะรีบไปงานนะครับ
นี่
เฮ้ยผมก็รีบไปงานเหมือนกัน
มีอะไรลูกพี่ผมทำไม
ไม่จบไม่จบ
เว้ย
ท่านไม่จบ
จมจมไม่เรื่องเว้ย
เรียกเพื่อนนะฮะ
ไปไปไป
เอาเว้ยเฮ้ย
มากันเยอะมาก
โอ้ยทำไมมันเยอะจังวะ
โอ้รถคันนี้เดียวทำไมนั่งไม่เต็มเลย
อัดไปได้ไงเนี่ย
ทำไมอัดก็ไม่ได้เยอะงั้นอ่ะ
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมีอะไรวะ หาเรื่องลูกพี่เรา ทำไมพี่
มาเต็มเลยนะฮะ
เฮ้ยเอาไงดีพวกเรา ว่าเล่นเล่นเล่นมันดีกว่ามั้ง
เล่นเลยดีกว่ามั้ง เอาเลย
เดี๋ยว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  ไอ้วันนี้พอดี มีงานบุญงานบุญไว้ พอดีกะจะรีบไปงานบุญไม่อยากมีปัญหาพวกคุณ
ก็รีบไป
ขอโทษสักคำมีไหม มีป่ะ
โทษครับขอโทษครับ
โทษเป็นไหม โทษเป็นไหมถามหน่อย
ทำไมอ่ะจะเอาไง
โทษเป็นไหมล่ะ
จะเอาไง
โทษเป็นไหม ขอโทษเป็นไหม
จบฮะจบฮะจบฮะครบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้วันนี้ถือว่ามีงานบุญไว้ไม่อยากจะนั่น โอเคโอเควันนี้ผมถือว่าให้โอกาสคุณนะเพราะว่าผมจะไปงานบุญนะ ไม่งั้นนะไม่เหลือแน่บอกให้
แน่วะ
เอาอีกไม่
ยังไม่จบอีกยังไม่จบอีก ถ้ายังไม่จบอีกใช่ไหมเนี่ย
ก็ไปขึ้นรถดิ
เขาก็ขึ้นไปดิ เดี๋ยวอย่าให้เจออีกนะ
ทำไมพูดจาอย่างนี้วะ จริงๆก็ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย
ไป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 
เต็งนะ เต็งเลย ปิดกระจกปิดกระจกปิดกระจกไว้ปิดกระจก มันยังไม่จบอีกเหรอ น้องยิปเป็นไงฮะเท่าที่ดู
โอ้
สุดๆฮะ
คุณฮั่นเล่นเหมือนมากแล้วก็อยากจะบอกว่าสถานการณ์เมื่อกี้น่ากลัวนะเกิดเป็นเรื่องจริงขึ้นมาคือถ้าเกิดเออาเขาหยิบปืนออกมาแล้วยิงได้เลยนะ
พอเดินออกไปมีเรื่องปั๊บคุณนี่เป็นคนที่แบบประนีประนอมมากคุณขวางเลยนะ เห็นเห็นเห็นคุณโดมนี่ขวางขอโทษครับขอโทษครับ
เออตัวแทนที่ดีมากนี่
ไม่เหมือนเหมือนพี่ฮั่นเขาเป็นคนผมผมรู้ครับเขาเป็นคนใจร้อนแล้วก็เขานิดนึงเขาจะขึ้นแล้ว
แหละ
ขึ้น
หยุดไม่อยู่
แต่ว่าวันนั้นขึ้นโดยที่แบบไม่มีเหตุผลขึ้นตลอดไม่รู้เป็นอะไร
อารมณ์ไม่ดีอยู่แล้ว
ก็คือเหมือนกับสงสัยจะไปเจออะไรมาอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ถาม
หลังจากนั้นเขามีควักอะไรขึ้นมาอย่าเพิ่งบอกนะควักอะไรขึ้นมาน่ากลัวไหม
เป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายมาก
มาแล้วครับ ไปครับ
ลูกพี่ฝากมา
อะไรครับ ช่วยทำบุญอ๋อ ช่วยทำบุญเฉยเลย
แค่แค่นั้นจบผมครับ
แล้วทำไมต้องหน้าออกไม่เอาซองทำบุญมาให้
แล้วก็ยื่นแบงค์ให้แบบ
ไปพี่
ลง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 เรียกเรียก
คือน้ำลายอ่ะ
เกือบ
ตกใจอ่ะ เดินทางต่อนะฮะ ไม่พูดอะไรกันแล้วนะตอนนี้ อื่นๆนะ
สุดๆ
หมดเรื่องฮะโล่งอกฮะ โอ้ย อะไรวะ โอ้ย อะไรวะ ถอด ถอดแว่นพอดี ถอดทั้งวันถอดแว่นนะจังหวะมองไม่เห็น
ดีมากเลยเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
ยูแม่โดนรถชนแล้ว
ไม่ได้ชนนะไม่ได้ชน
เมื่อกี้ผมจอดรถถามทางครับพี่
ไม่ดูเด็กเลยเหรอคะคุณ ต้องดูเด็กเลยนะ
โอ้ยฮะ
ยัง
ยุ่งเดินรถชนนี่ไง
อ้าว
เนี่ย ขับรถภาษาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่ดูเลยไม่ดูเด็กเลย
ใครขับใครขับเนี่ย
โอ้ย
อะไรพี่
อะไรเนี่ยเอาผมถามนะลูกผมตายหลานผมตายไผ่ไผ่รับผิดชอบครับ
อ้าวอีสานซะเลย
โอ้ อะไรพี่
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่น้องเขาขับมาชนนี่ตะกี้อ่ะ
ไม่เมื่อกี้รถรถรถจอดอยู่ครับ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไปไปไปโน่นไปโน่นเลยเดี๋ยวผมคุยเอง คุยกันดีๆคุยกันดีๆแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย ขับรถชนเด็กนะ
หลานผมเนี่ย
เนี่ยแข้งขาหักหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ใครมากันยังไงอ่ะ
เด็กมันขาหักทำไงอ่ะ
ว่ายังไงอ่ะ
ใจเย็นๆนะใจเย็น
ดูหลานก่อนอายุไหนตัวอายุไหน เอ้า
พี่ใจเย็นก่อนพี่
พี่พี่เอา
ใจเย็นใจเย็นดิใจเย็น
ชัว
ใจเย็นใจเย็นเออ
จะขาหักแน่เนี่ย
มีตังค์จะขู่คนจนอย่างนี้เหรอ เอาแว่นไหมปะเนี่ย
ใจเย็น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 
ทำไมกัดฟันเหรอ ยังไงก็ได้
ๆกัดฟันเหรอ
โดมใจเย็น
เออเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไม่เดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลก็ได้
อ๋อไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลยจ่ายตรงนี้ไปเลยจบ
ยังไงเนี่ย
เขาต้องชดใช้เลยชดใช้ไปเลย
เราจะเอาเท่าไหร่
ห้าพันห้าพัน เดี๋ยวไปจัดการเอง
เราพาโรงพยาบาลเองดีกว่าเราคุยกัน
ไปหรอกไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกก็หายเนาะเนาะแม่ก็พากลับบ้านหายก็จ่ายตังค์มาเลยเอานี้เอาสามพันสามพันพอ
ผมไม่ได้เอาเงินมาครับ
พวกคุณไม่มีตังค์เลยอ่ะเนี่ยโอ้โหแต่งตัวก็ดีไม่มีตังค์ไม่มีตังค์นี่ทุกคนไปทำอะไรคนอื่นทำยังไงเนี่ย
เรื่องอะไรกันอ่ะ มีเรื่องอะไรกัน มีเรื่องอะไรกัน ฮะ คนเด็กเหรอ เอาใครเป็นคนขับเนี่ย
ยังมาอีกเหรอฮะเนี่ย
ฮะ นี่เหรอเฮ้ยเฮ้ย
หันทิ้งโดมซะแล้วฮะ
Con los terroristas. Con los terroristas. ถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันที ทุกวันที่ผ่านมาเจอแต่ความผิดหวังพลาดพลั้งทุกครั้งเสียเวลาเสียใจอ่อนล้าและจะไม่มีน้ำตาและจะให้ทำยังไงชีวิตต้องเดินต่อไปข้างหน้านาฬิกาของชีวิต
น่ารักมากเป็นคนที่น่ารักมาก
ตายแล้ว
คุณคุณเป็นคนที่แบบว่าไม่คิดไม่ดีอะไรยังไงเขาจะเข้ามาลุมคุณอะไรยังไงคุณก็อยู่อย่างนั้นนะโอเค
อ่า
ได้เลยไม่เป็นไร
ไม่เหมือนทุกอย่างมันทุกอย่างมันเร็วมากครับ
แต่จบสุดท้ายจังหวะนั้นผมบอกเลยฮาเลมเช็คอันนี้ผมรับไม่ได้เลยนะฮะ
เออ
มาถึง
สติไปแล้ว
ถือว่าเป็นความสนุกสนานตื่นเต้น
ครับผม
ค่ะ
นะฮะเพลินๆขอบคุณคุณฮั่นด้วย
อืม
ครับผม
อ่ะอยากให้ฝากสักนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าจะดาวน์โหลดเพลงของ
อ่า
อืม
ของคุณโดมทั้งหมด
อีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับผมก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์เก้าเก้าแล้วกดโทรออกครับแล้วก็อัลบั้มก็วางแผงเรียบร้อยแล้วครับผมหา
อ่า
โดมดรีม
ค่ะ
ซื้อกันได้ใช่ครับ
โดมดี
ใช่
นะครับ
นะครับขอบคุณมากครับโดมเดอะสตา
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ร์ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ